สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซัดกันนัว สว.วันชัยฉะประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ตีสองหน้า ประชาธิปัตย์โต้มันหมดยุคละครน้ำเน่าแล้ว วันชัยระบายแค้น ถ้าสสทุกพรรคยืนหยัดอยู่ข้างประชาชน วันนี้ไม่มีประยุทธ์ ฉะประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย ตีสองหน้าเกาะขาลุงเสวยอำนาจนายวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กทนายวันชัย สอนศิริ เกี่ยวกับสถานการณ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีเนื้อหาดังนี้ หลังรัฐธรรมนูญถูกคว่ำไปทั้งสส นักการเมือง นักวิชาการ ใครต่อใครก็รุมด่า นายกรัฐมนตรี สว ว่าเป็นคนขัดขวาง ไม่จริงใจต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ บางก็ว่า สว เป็นพวกไดโนเสาร์ รอวันสูญพันธุ์ และมีการเคลื่อนไหวกัน ทั้งในสภาและนอกสภา วางแผนล้มสว หรือตัดแขนตัดขา ตัดอำนาจสว ผมคิดว่าผิดเป้าผิดประเด็น แท้ที่จริงแล้วควรจะกล่าวหาด่าว่าสสที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนด้วยกันเอง ที่ไม่มีความจริงใจ ไม่ยืนหยัดแข็งขันต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยอมสยบกับอำนาจ และเกาะกับอำนาจ หวังจะมีอำนาจต่อไป แล้วโยนความผิดให้กับสวและนายกรัฐมนตรีประเภทเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น อีกทั้งยังเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปี เกาะอยู่กับอำนาจ ไม่หือไม่อือ กับเสียงเรียกร้องของประชาชน จะอย่างไรก็ช่าง ขอให้อยู่ในอำนาจก็แล้วกัน แล้วก็แสดงท่าที ตีหน้าไปวันๆ อ้างว่าผู้มีอำนาจ และสว เขาไม่ยอม แท้ที่จริง คนพวกนี้ต่างหากที่ไม่ยอมออกจากอำนาจ เท่าที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ และเห็นมาโดยตลอด ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ขอยืนยันว่า ถ้าสสที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชน ซึ่งอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตย ทุกคนทุกพรรค ยืนหยัดอยู่กับประชาชนอย่างแท้จริง รวมตัวกันให้ได้ ยังไงยังไง พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แม้จะมีเสียงสว250 ก็ไม่ได้มีความหมาย นั่นหมายความว่า สสและพรรคการเมืองบางพรรคกับคนบางพวก อยากมีอำนาจ อยากได้อำนาจ การแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่สำเร็จ และล้มคว่ำมาโดยตลอดนั้น มาจากพรรคการเมือง และนักการเมืองที่เห็นแก่อำนาจ ทำทีว่าอยากแก้ อยากมีรัฐธรรมนูญใหม่ แต่ใจหนึ่งก็อยากจะอยู่กับอำนาจ และเกาะอยู่กับผู้มีอำนาจนานๆ เป็นพวกตีสองหน้า แล้วโยนความผิดให้กับสว ต่อแต่นี้ควรเลิกด่าสวได้แล้ว เพราะสวไม่มีอำนาจไปกดดันใดๆที่จะให้รัฐบาลอยู่หรือไป หรือให้รัฐบาลทำอะไรได้ คนที่จะกดดันได้อย่างแท้จริง ก็คือพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์นั่นแหละ เพราะเป็นไดโนเสาร์ที่เกาะอยู่กับอำนาจอย่างแท้จริง ซึ่งกำลังจะกลายพันธุ์ ล่าสุดนายราเมศ รัตนเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายวันชัย สอนศิริ สว ออกมาให้สัมภาษณ์กล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องแก้รัฐธรรมนูญว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นทุกคนรู้ว่าพรรคได้ทำอย่างเต็มที่จนนาทีสุดท้ายพรรคเริ่มต้นทำเป็นพรรคแรกตั้งแต่ประกาศเป็นนโยบายยื่นญัตติตั้งกมธ.วิสามัญศึกษาแนวทางยื่นญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีการแก้ไขมาตรา 256 และให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญเดินตามกระบวนการอย่างตรงไปตรงมาแต่มีการตีสองหน้าดึงไว้ด้วยการเสนอให้ตั้งกรรมาธิการก่อนรับหลักการวาระหนึ่งพรรคก็ไม่เห็นด้วยต่อมามีสส สวที่ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ตัวเองลงนามเสนอร่างให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความพรรคก็ไม่เห็นด้วยเพราะเชื่อว่าเป็นร่างที่ถูกต้องพรรคต้องการให้การแก้รัฐธรรมนูญเดินไปตามครรลองของการแก้ไขอย่างตรงไปตรงมาตอนลงมติวาระ3ท้ายที่สุดทุกคนทราบว่าในที่สุดมีกลุ่มคนที่ต้องการให้ร่างตกไปพรรคก็เห็นว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีหลายประเด็นที่จำต้องให้ศาลตีความในเรื่องอำนาจหน้าที่เพราะยังมีความไม่ชัดเจนพยายามประคับประคองจนนาทีสุดท้ายเมื่อมีการเสนอให้โหวตวาระ3พรรคก็ยึดหลักที่ได้ประกาศไว้ต่อประชาชนคือเห็นด้วยในวาระ3ทั้งหมดคือความจริงใจของพรรคประชาธิปัตย์ตรงไปตรงมาไม่ได้มีการตีสองหน้าเหมือนที่นายวันชัยกล่าวสว.มีความจริงใจแค่ไหนในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกคนทราบดีไม่ทราบว่าใครโยนขี้ให้สว.แต่ไม่น่าจะมีใครกล้าเอามือไปจับขี้แค่อยู่กับที่ก็มีกลิ่นก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้และที่นายวันชัยกล่าวหาว่าพรรคประชาธิปัตย์อยากเกาะอยู่กับอำนาจตีสองหน้าเป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์นั้นต้องบอกว่าความจริงใจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้อธิบายไว้แล้วว่าทำอย่างเต็มที่จนถึงนาทีสุดท้ายและไม่เคยตีสองหน้าและที่บอกว่าเป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์นั้นคงไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์จะด่าพรรคอื่นแต่อย่าเหมารวมพรรคประชาธิปัตย์ใครด่านายวันชัยและสวว่าเป็นไดโนเสาร์ผมว่าคงไม่ใช่เพราะสวที่ตั้งใจจริงในการแก้รัฐธรรมนูญก็มีอย่าเหมารวมแต่ทั้งหมดผมเชื่อว่าที่ประชาธิปไตยยังไปไม่ถึงไหน เรามีคนหลายประเภทในเส้นทางการเมือง บางคนก็เป็นนักประชาธิปไตยตัวจริง บางคนก็เป็นแค่กาฝากในระบบประชาธิปไตย นายวันชัยอย่ากังวล พรรคเป็นได้หมด ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ไม่มีความจำเป็นต้องไปเกาะอำนาจใดๆทั้งสิ้น ทุกหน้าที่ที่ทำก็เพื่อประโยชน์ของประชาชน นายวันชัยอย่าออกมาโจมตีโดยไร้ซึ่งความจริงเลย มันหมดยุคละครน้ำเน่าแล้วโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ